คลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายปี 2023 นะครับ จะเป็นคลิปที่รวม 5 อันดับ map Roblox ที่ชอบและเล่นบ่อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี map อะไรบ้างนะครับ อันดับ 5 ครับ War Tycoon ครับ map แนวสงครามสนามรบที่มีลูกเล่นเยอะมากๆนะครับ ตั้งแต่ทางบกทางอากาศยันทางน้ำนะครับ อีกหนึ่ง map ที่ผมชอบเล่นเวลาว่างๆ และเล่นกับน้องๆ FC ด้วยครับ อันดับที่ 4 ครับ Anime Ball map แนวต่อสู้ที่เรานะครับจะต้องใช้อาวุธตีลูกบอลที่จะเข้ามาหาเรานะครับให้ไปโดนอีกฝ่ายนะครับซึ่งแบบนี้ที่ชอบนะครับเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์เท่ๆตอนเหลือคู่ต่อสู้1ต่อ1นะครับรวมไปถึงมี skin อาวุธสวยๆและ skill แปลกๆให้เราได้เล่นอีกด้วยครับ อันดับ 3 ครับ The Strongest Battleground map ต่อสู้แนว Battleground สายนัวที่บอกเลยว่าผมสู้ใครไม่ได้เลยครับ เพราะว่าคนเก่งๆเยอะมาก แบบนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ลงสนามแล้ว combo skill ไปเลยส่วนตัวผมนั่นแหละครับมัวๆกดไป แต่ว่ามันมีท่า awake ที่ผมรู้สึกว่าเออแม่งเท่ว่ะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นต้องมาลองนะครับ อันดับที่ 2 ครับ Gunfight Arena map แนว shooting ที่มีรูปแบบการเล่นแบบ Deathmatch นะครับที่มีอาวุธให้เราได้เลือกเยอะมากๆ รวมไปถึงมีอาวุธเสริมเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นอีกด้วย ใครที่หา map แนวยิงๆ บูล้างผลาญลองมา map นี้ได้เลยครับ อันดับที่ 1 ครับ Untitledboxinggame ครับ map แนว Boxing ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนคลาสสิกสมัยก่อนอย่างก้าวแรกสู่สังเวียนนะครับ แน่นอนว่า map นี้ใครที่ติดตามผมจะรู้ว่าผมติด map นี้มากแค่ไหนนะครับด้วยรูปแบบการเล่นที่ต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันเองนะครับท่าไม้ตายที่ไม่เหมือนใครด้วย และนี่คือ 5 อันดับ map ที่ผมเล่นบ่อยที่สุดประจำปี 2023 นะครับ ใครที่มี map เล่นบ่อยในปี 2023 สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สิ้นปี 2023 แล้วนะครับ ขอให้คนดูทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางปลอดภัย ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน ขอให้ปี 2024 เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆ คนนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึง 16,000 sub แล้ว ปี 2024 นี้เดินทางไปแสน sub ด้วยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในปีหน้า สวัสดีปีใหม่ทุกๆ คนครับ